คุณผู้ชมครับ ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า วงการ MotoGP ก็ต้องสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ เมื่อ เอช อาร์ ซี ได้เปิดปฏิบัติการคีมหนีบครั้งประวัติศาสตร์ในตลาดนักบิด แหล่งข่าววงในและนักวิเคราะห์ผู้คร่ำวอดอย่างคาร์โล เปอร์เนตได้เปิดเผยว่า เอช อาร์ ซี ได้เริ่มต้นภารกิจลับในการเจรจาดึงตัวสองนักบิดที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งยุค มาสู่ทีมพร้อมกันในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นคือมาร์ค มาร์เกซ ตำนานแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ และเปโดร อาคอสตา ดาวรุ่งพุ่งแรงที่ถูกยกให้เป็นอนาคตของวงการ นี่ไม่ใช่แค่การเสริมทัพธรรมดา แต่คือแผนการที่ถูกขนานนามว่า โปรเจกต์ปฏิวัติ ซึ่งเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่ เอช อาร์ ซี วางหมากไว้เพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่ ให้ตรงกับการเปลี่ยนแปลงกฎเทคนิคครั้งมโหฬารที่จะมาถึงในอีก สอง ปีข้างหน้า กลยุทธ์สองทางนี้มีเป้าหมายชัดเจน คือการดึงตำนานกลับบ้านเพื่อสร้างแรงกระเพื่อมในทันที พร้อมกับคว้าตัวดาวรุ่งแห่งอนาคต เพื่อการันตีความสำเร็จในระยะยาว เปอร์เนตได้ตอกย้ำความน่าเชื่อถือของข่าวนี้ โดยเฉพาะในดีลของมาเกซด้วยคำพูดที่สะท้อนถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งว่า Honda อยู่ในหัวใจของมาร์ค มาเกซ และอัลเบอร์โต ปูอิก ผู้จัดการทีมจะทำทุกวิถีทางเพื่อดึงเขากลับมา การทุ่มสุดตัวครั้งนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า Honda ไม่เพียงต้องการกลับมาเป็นผู้ชนะ แต่ต้องการสร้าง Dream Team ที่จะครองความยิ่งใหญ่ในยุคต่อไป เพื่อที่จะเข้าใจถึงขนาดของการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ของ Honda เราจำเป็นต้องมองไปยังจุดเปลี่ยนสำคัญที่กำลังจะมาถึง นั่นคือฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นปีที่ทุกทีมต้องล้างไพ่และเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ แต่เปรียบเสมือนการรีเซ็ตครั้งใหญ่ของวงการ MotoGP ที่จะเปลี่ยนภูมิทัศน์การแข่งขันไปอย่างสิ้นเชิง ปัจจัยสำคัญมาจากการเปลี่ยนแปลงกฎทางเทคนิคครั้งใหญ่ สอง ประการ ซึ่งจะบังคับให้ผู้ผลิตทุกค่ายต้องกลับไปเริ่มต้นที่กระดานออกแบบใหม่อีกครั้ง หนึ่ง ลดความจุเครื่องยนต์ ปรับลดขนาดเครื่องยนต์จาก หนึ่งพัน ซีซี ในปัจจุบัน ลงมาเหลือ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี และ สอง เปลี่ยนผู้ผลิตยาง เปลี่ยนผู้สนับสนุนยางอย่างเป็นทางการจากมิชลินที่ใช้มายาวนานไปเป็นพีเรลลี่ การเปลี่ยนแปลงพื้นฐานทั้งสองข้อนี้มีความหมายอย่างยิ่งในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะมันหมายความว่ารถแข่งของทุกทีมจะต้องถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ความได้เปรียบที่ทีมอย่างดูคาติสะสมมานานหลายปี อาจถูกลบล้างไปในทันทีทำให้ทุกค่ายกลับมาอยู่ในจุดสตาร์ทเดียวกันอีกครั้ง ที่สำคัญไปกว่านั้น คือจังหวะที่ลงตัวอย่างเหมาะเจาะ เพราะสัญญาของนักบิดในทีมโรงงานทุกคนจะสิ้นสุดลงพร้อมกันหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบหก การเปลี่ยนแปลงกฎครั้งใหญ่ บวกกับการที่นักบิดทุกคนเป็นอิสระพร้อมกัน จะสร้างปรากฏการณ์ตลาดนักบิดที่ดุเดือดและคาดเดาได้ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ MotoGP เปโดร อาคอสตา ดาวรุ่งที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดคนหนึ่ง ได้สรุปสถานการณ์นี้ไว้อย่างคมคายว่า การเลือกทีมสำหรับปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั้น จะเปรียบเสมือนการจับสลาก เพราะไม่มีใครรู้ว่ารถแข่งของค่ายใดจะออกมาดีที่สุดภายใต้กฎใหม่ เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่อาจตัดสินอนาคตของนักบิดและทีมไปอีกหลายปี และในเกมแห่งโชคชะตานี้ Honda ไม่ได้คิดจะซื้อตั๋ว แต่กำลังพยายามควบคุมเกม ด้วยการดึงราชากลับสู่ปราสาทของตนเอง การหวนคืนสู่รังเก่าของมาร์ค มาร์เกซเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก และมีนัยยะสำคัญทางประวัติศาสตร์ หลังจากที่เขาใช้เวลา สิบเอ็ด ฤดูกาลกับ Honda คว้าแชมป์โลกรุ่นพรีเมียร์คลาสไปแล้วถึง หก สมัย การกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งจึงมากกว่าแค่การเซ็นสัญญา แต่เป็นการกลับบ้านของตำนานเพื่อภารกิจทวงบัลลังก์ อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจครั้งนี้มีทั้งปัจจัยดึงดูดและเงื่อนไขที่ซับซ้อน ความผูกพันทางใจระหว่างมาร์ค มาร์เกซกับ Honda ยังคงแข็งแกร่ง คาร์โล เปอร์เนตยืนยันว่า Honda อยู่ในหัวใจของมาร์ค มาร์เกซ และอัลเบอร์โต ปูอิก ผู้จัดการทีมจะทำทุกวิถีทางเพื่อดึงเขากลับมา เรื่องราวการกลับมาของฮีโร่ยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ Liberty Media เจ้าของใหม่ของ MotoGP ที่ต้องการสร้าง story ที่น่าติดตามเพื่อขยายฐานแฟนคลับ แต่อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เงื่อนไขที่สำคัญที่สุดคือ Honda ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจะสามารถสร้างรถแข่งที่แข็งแกร่งพอที่จะแข่งขันเพื่อตำแหน่งแชมป์โลกได้อีกครั้งได้หรือไม่ มาร์เกซซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงกับดุคติ คว้าชัยชนะไปแล้ว สิบสี่ กรังปรี และคว้าแชมป์โลกรุ่นใหญ่สมัยที่ เจ็ด ของตนเองได้ในปี สองพันยี่สิบห้า คงไม่ยอมเสี่ยงกลับไปสู่สถานการณ์เดิม ที่รถแข่งไม่มีศักยภาพเพียงพอ แต่เปอร์เนตก็ให้ความเห็นไว้อย่างน่าสนใจว่า หากรถของ Honda ยังคงพัฒนาในทิศทางที่ดีต่อไป มาร์ค มาปูเลสจะไม่ลังเลเลย หากได้รับข้อเสนอพร้อมคำการันตีเรื่องรถแข่งที่แข็งแกร่ง แล้วคุณล่ะ คิดว่าความผูกพันในอดีต และคำมั่นสัญญาเรื่องรถแข่งคันใหม่ จะเพียงพอที่จะดึงแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่กลับสู่รังเก่าได้หรือไม่
ขณะที่ Honda พยายามดึงอดีตตำนานกลับบ้าน พวกเขาก็วางแผนคว้าตัวดาวรุ่งที่ร้อนแรงที่สุดในยุคปัจจุบัน มาเป็นอีกหนึ่งเสาหลักสำคัญสำหรับอนาคต เปโดร อคอสตาได้กลายเป็นเพชรเม็ดงามที่ทุกทีมโรงงานต้องการตัวมากที่สุดในตอนนี้ ด้วยพรสวรรค์ที่หาตัวจับยาก และศักยภาพที่จะก้าวขึ้นเป็นแชมป์โลกในอนาคต ทำให้เขากลายเป็นศูนย์กลางของสงครามชิงตัวนักบิดที่ดุเดือดที่สุด และ Honda ก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคว้าลายเซ็นของเขามาให้ได้ ข้อเสนอมหาศาลจาก ฮอนด้า ตามรายงานจากเว็บไซต์ข่าวจากเยอรมนี ฮอนด้า ได้เตรียมข้อเสนอมูลค่ามหาศาลสูงถึง สามสิบ ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวอคอสตามาร่วมทีม แม้จะไม่มีการระบุระยะเวลาที่แน่ชัด แต่หากเป็นสัญญาระยะ สาม ปี นั่นหมายความว่าเขาจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง สิบ ล้านยูโรต่อฤดูกาล ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักบิดที่มีรายได้สูงที่สุดในตาราง เป็นรองเพียงฟาบิโอ กวาตาราโรเท่านั้น สถานการณ์ปัจจุบันกับ เค ที เอ็ม ในขณะเดียวกัน อคอสตาก็กำลังเผชิญกับความท้าทายกับรถ เค ที เอ็ม ในปัจจุบัน ซึ่งมีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพที่ไม่สามารถต่อสู้กับทีมชั้นนำได้อย่างสม่ำเสมอ รวมถึงปัญหาอาการสั่นของตัวรถทำให้ เค ที เอ็ม ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนัก ที่จะต้องพัฒนารถให้ดีขึ้น เพื่อรั้งดาวเด่นของทีมเอาไว้ คู่แข่งสำคัญ ดูคาติและทีม วี อาร์ สี่สิบหก Honda ไม่ใช่ทีมเดียวที่ต้องการตัวอคอสตา ทีม วี อาร์ สี่สิบหก ของวาเลนติโน รอสซี่ก็แสดงความสนใจอย่างชัดเจน โดยมีข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจ คือโอกาสที่จะได้ขี่รถดูคาติสเปคโรงงาน ซึ่งเป็นรถที่แข็งแกร่งที่สุดในปัจจุบัน การที่พ่อหมอออกปากชื่นชมอคอสตาอย่างเปิดเผย ยิ่งเพิ่มน้ำหนักกับทางเลือกนี้มากขึ้น อุปสรรคด้านสัญญา อุปสรรคสำคัญที่สุดคืออคอสตายังมีสัญญาระยะยาวผูกมัดอยู่กับ เค ที เอ็ม ซึ่งพิทเบียร์ บอสใหญ่ของ เค ที เอ็ม ได้ย้ำกับทีมคู่แข่งอย่างชัดเจนว่า ดาวรุ่งสำคัญของพวกเขายังไม่เป็นอิสระทำให้การย้ายทีมก่อนหมดสัญญาจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง หากเป็นคุณจะเลือกเดิมพันกับข้อเสนอมูลค่ามหาศาลและอนาคตที่ยังไม่แน่นอนของ Honda หรือจะเลือกความแข็งแกร่งที่พิสูจน์แล้วของรถดูคาติ การเดินเกมรุกไล่ล่านักบิดระดับแม่เหล็กทั้งสองคนพร้อมกัน สะท้อนเห็นถึงความทะเยอทะยานของ Honda แต่คำถามสำคัญคือ กลยุทธ์ที่ใช้เงินทุนมหาศาลนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จได้จริงหรือ โปรเจกต์ปฏิวัติของ Honda คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า พวกเขาตั้งใจจะยุติช่วงเวลาแห่งความตกต่ำและกลับคืนสู่จุดสูงสุดของ MotoGP อย่างจริงจัง กลยุทธ์สองทางที่มุ่งเป้าไปที่ตำนานและอนาคต คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่อาศัยความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ที่จะกลับมาสร้างรถแข่งที่ดีที่สุดให้ได้ทันเวลา ความมั่นใจของ Honda ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีพื้นฐานมาจากการพัฒนาที่ก้าวกระโดดในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหลังจากผ่านการแข่งขันไป สี่ สนาม พวกเขาสามารถขยับขึ้นมารั้งอันดับ สอง ในตารางการแข่งผู้ผลิตได้สำเร็จ ความคืบหน้านี้เป็นเครื่องยืนยันว่า โครงการ อาร์ ซี หนึ่งสองสาม วี กำลังเดินมาถูกทาง และทำให้พวกเขามีความเชื่อมั่นว่า จะสามารถส่งมอบรถแข่งที่แข็งแกร่งให้กับนักบิดระดับท็อปได้ในปี สองพันยี่สิบ
2027 อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงกฎนี้จะมีผลกระทบในเชิงลบกับดูคาติ มิเกล โอลิเวรา นักบิดคู่แข่งให้ความเห็นว่า การเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่ส่งผลกระทบในเชิงลบกับดูคาติ และแสดงความเชื่อมั่นว่าค่ายสีแดงจากอิตาลีจะยังคงรักษาความได้เปรียบทางเทคนิคของตนเองเอาไว้ได้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนื่องจากประสบการณ์และความสำเร็จที่พวกเขาสะสมมา นอกจาก สอง เป้าหมายหลักแล้ว ยังมีรายงานว่า ฮอนด้า ให้ความสนใจในตัวโทแปรกรัสกาตริโอกลูแชมป์โลก World Superbike ซึ่งเป็นหลักฐานเพิ่มเติมที่บ่งชี้ถึงความมุ่งมั่นของ เอช อาร์ ซี ในการสร้างสุดยอดทีมในฝันขึ้นมา ท้ายที่สุดแล้ว คลังอาวุธของ ฮอนด้า สามารถซื้อพรสวรรค์ได้ แต่ไม่สามารถซื้อเวลาได้ คำถามสำคัญคือ วิศวกรของพวกเขาจะพัฒนารถได้เร็วกว่าที่ดูคาติทำก่อนที่เป้าหมายระดับซุปเปอร์สตาร์จะหมดความเชื่อมั่น และตัดสินใจเลือกทางอื่นหรือไม่ การเดินเกมรุกอย่างดุเดือดของ ฮอนด้า เพื่อปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้จุดชนวนสงครามในตลาดนักบิดให้ร้อนระอุขึ้นมาล่วงหน้ากว่าที่คาดการไว้หลายปี ภารกิจลับในการเจรจากับทั้งมาร์ค มาร์เกซ และเปโดร อคอสตาได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น พร้อมแล้วที่จะทำทุกอย่างเพื่อกลับคืนสู่บัลลังก์ ฤดูกาลต่อจากนี้ไปจึงเปรียบเสมือนสงครามสองแนวรบ หนึ่ง คือการต่อสู้เพื่อชัยชนะบนสนาม และอีกคือเกมหมากรุกที่เดิมพันด้วยอนาคตในห้องเจรจา การตัดสินใจของมาร์ค มาร์เกซ เปโดร อคอสตา และ ฮอนด้า ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ จะไม่ใช่แค่การกำหนดอนาคตของพวกเขาเอง แต่จะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ และกำหนดทิศทางการแข่งขันของ MotoGP ไปตลอดทศวรรษหน้า